เรามีไอเดียว่าจริงๆบ้านดำมันไม่ใช่เป็นบ้านของผมหรือของอาจารย์ถวัลย์แต่มันเป็นบ้านของแผ่นดินไปแล้วเราอยากให้คนไทยทุกคนนะฮะได้ภูมิใจในสิ่งที่เรามี สิ่งเหล่านี้มันก็จะส่งต่อให้คนรุ่นหลังต่อไปครับ
ครับแล้วเราก็เจอกับพี่ดอยธิเบศร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แหม พี่ดอยเขาเนี่ยปกติไม่ค่อยว่างหรอก ก็ยังทุกคนก็มีงานพี่ก็มีงาน ผมก็มีงาน แต่เราได้เจอกันได้คุยกันพิพิธภัณฑ์บ้านดำเนี่ยใหญ่มาก หลายคนมาแล้วมีเวลาน้อยที่จะมาเที่ยวเนี่ย ก็ทำไงจะดูอะไรเป็นพิเศษ
ครับ
ใช่ไหมครับ ตรงนี้สำคัญก็เลยอยากจะรบกวนพี่ดอยเนี่ยพาเดินดูว่า เปิดเป็นปกติตรงนี้นะ แล้วตรงเนี้ยเป็นที่น่าดูแล้วมีอะไรต้องชี้ชวนชมให้
ครับ ได้ครับ ครับผม
แฟนๆดูกันหน่อยครับพี่ครับผม
ได้ครับก็กราบสวัสดีแฟนๆครับสวัสดีพี่เต้ครับก็
ครับ
ยินดีต้อนรับสู่พิพิธภัณฑ์บ้านดำนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าพิพิธภัณฑ์บ้านดำเนี่ย เป็นชื่อเฉพาะที่เราเรียกชาวบ้านเรียกสมัยก่อนเนี่ยบ้านดำจริงๆไม่ใช่ชื่อบ้านดำหรอกแต่ว่าสมัยก่อนโครงสร้างทั้งหมดเป็นไม้เนี่ยเราใช้ไม้เก่ามาปลูกสร้างอาจารย์ถวัลย์ก็ใช้น้ำมันเครื่องเก่า
อ่า ครับ ครับ
หรือน้ำมันขี้โล้ทางเหนือเนี่ยทาเคลือบไม้ทั้งหมดจนเป็นสีดำ
โอ้ อ่า
นะฮะเพื่อรักษาเนื้อไม้ด้วยแล้วก็ประหยัดงบประมาณในการทาสีด้วยนะครับก็เลยเป็นชื่อบ้านดำตั้งแต่นั้นมา
ครับ ครับ อ่า
คราวนี้คนที่ไม่เคยมาเนี่ยคำว่าบ้านดำเขาอาจจะคิดว่ามีแค่หลังเดียวแต่จริงๆตรงนี้มันเป็น art pavilion ที่มีบ้านถึงประมาณ50หลังเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้ทุกคนเนี่ยมีเวลามาอย่างน้อยประมาณสัก1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งนะครับ
กว้างมาก อ่า
แต่สำหรับใครที่มาแล้วมีเวลาน้อยนะครับ
ทัวร์ไฟไหม้ <laughs> อะไรละอ่ะ
เป็นไฮไลท์เลยอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าอยากจะให้ทุกท่านเข้ามาที่บริเวณตรงกลางก็คือเป็นเขาเรียกว่ามหาวิหารนะครับมหาวิหารเนี่ยก็จะเป็นที่ประดิษฐานอัฐิของอาจารย์ถวัลย์นะฮะคืออยู่ด้านบนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นไฮไลท์ก็คือเป็น Immersive Art of ถวัลย์ ดัชนีนะครับเราก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานกับงานศิลปะนะครับก็ให้คนมีinteractive กับงานศิลปะ
ใช่ใช่ผม
ก็สามารถที่จะใช้มือถือเข้ามาสแกนแล้วเล่น AR เล่นinteractual พวกนี้ที่นี่ก็จะรวมศาสตร์ทุกศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตยกรรมงานออกแบบสร้างสรรค์ทั้งหมดนะฮะรวมอยู่ที่นี่
สำหรับในมหาวิหารแห่งเนี้ย
ครับ
เดินเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ
ครับผม
มันมีเยอะแยะมากมายให้ชมเลย
ครับผม ครับ
อยากให้พี่ดอยแบบแหมชิ้นไหนที่เป็นชิ้นแบบที่น่าจะต้องชมเป็นพิเศษหน่อยไหมครับให้กับ
จริงๆแล้วมหาวิหารเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยผมอยากให้ดูงานโครงสร้างก่อนนะครับโครงสร้างจะเป็นไม้สักทั้งหลังนะครับเป็นใช่ครับ
ครับ เช่นพวกคือคานโครงทั้งหมดเนี่ยครับผม
อันนี้ก็คือเป็น main building ที่ใหญ่ใหญ่มากๆนะครับส่วนที่2นะครับที่เราเห็นก็คือไม้แกะสลักไม้แกะสลักทุกชิ้นเนี่ยอาจารย์ถวัลย์จะเป็นผู้ออกแบบนะครับ
อ่า ตั้งแต่
ตั้งแต่ประตูมหาวิหารเลยนะครับ
หน้า อ่า
แล้วก็เรื่องราว story ต่างๆอาจารย์ถวัลย์ก็จะเป็นคนออกแบบทั้งหมดนะครับเสาแต่ละต้นทุกอย่างเนี่ยอาจารย์ถวัลย์จะออกแบบไว้ทั้งหมดเลยนะครับก็จะดูงานศิลปะที่ รวบรวมโดยแรงบันดาลใจอาจารย์จากอาจารย์ถวัลย์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เป็นเก้าอี้เขาควาย
อ่า ครับ ครับ
เป็นบัลลังก์พวกนี้สามารถทุกคนถ่ายรูปได้หมดพวกนี้จริงๆไม่ใช่งานสะสมแต่ว่าเขาเรียกเหมือนอาจารย์ใหญ่
ได้ อ่าฮะ
เวลาอาจารย์ถวัลย์วาดรูปเนี่ยก็จะต้องมีวัตถุพวกนี้เอาไว้ศึกษา
ครับ
สมัยก่อนอาจารย์ถวัลย์ก็ต้องไปดูปางควายไปอยู่กับควายไปแม้กระทั่งไปดมขี้ควายเนี่ยให้ซึมซับ บรรยากาศตรงนี้จริงๆแล้วก็เลี้ยงควายด้วย
เออนี่ตรงนี้ผมไม่เข้าใจเลยว่าต้องถึงขนาดดมขี้ควายเนี่ยพี่
คือเรายกตัวอย่างงานอาจารย์ถวัลย์เนี่ยไม่ใช่งาน realistic ที่วาดเหมือนแต่ก่อน
เพราะ feeling ดวงตาเลยนะ
ใช่คือจะเอาอารมณ์จะเอาแก่นของรูปออกมาเนี่ยมันไม่ได้ง่ายคนที่จะวาดรูปได้ขนาดนี้มันต้องวาด academic ก่อนก็คือต้องวาดเหมือน
อ่า
ศึกษากระดูกเล็บทุกอย่างเนี่ยโครงสร้างแล้วเอาทั้งหมดมาบดย่อยเป็นแค่อารมณ์และความรู้สึกเพราะฉะนั้นกว่าที่อาจารย์จะบดย่อยตรงนี้ใช้เวลาทั้งชีวิต
อืม
และสมมุติว่าอย่างอาจารย์ถวัลย์ไปดูควายเนี่ย
อ่ะ
อาจารย์จะออกบ้านแต่เช้าเลยแล้วก็ไปอยู่ที่ปางควายไปดูบรรยากาศไปดูความรู้สึกไปเอาอารมณ์ตรงนั้นแล้วกลับมาพอกลับมาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยควายเนี่ยที่เขาฆ่าเนี่ยเขาทิ้งพวกเขาหมด
อ่าฮะ
อาจารย์ถวัลย์ก็จะเก็บมาก็เอามาดู texture มาสัมผัสดู texture
อ่า
เอามาวาดรูปพอวาดรูปเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ถวัลย์ก็เอามาสร้างเป็นเก้าอี้
ครับ
ซึ่งสังเกตว่าในเนี้ยจะมีทั้ง4จตุรธาตุคือดินน้ำลมและไฟ
อ่า
ก็จะเอามารวมกัน
ครับ
คือพวกนี้คืองานออกแบบสร้างสรรค์ซึ่งเป็นอีก part หนึ่งของอาจารย์ถวัลย์ที่ทุกคนอาจจะไม่ได้เคยเห็นอะไรแบบนี้ใช่
มา รับรู้น้อยอ่าครับผมครับ
แต่เราอยากให้เห็นว่าจริงๆแล้วทุกส่วนเนี่ยมันมี meaning คนที่เรียนพวกสร้างสรรค์พวกออกแบบผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยเราก็อยากให้มาดูแบบนี้
อ่า
ว่าเนี่ยคือจริงๆแล้วคือวัสดุเหลือใช้
ถ้าคนไทยคนทั่วไปมองเนี่ยเฮ้ยเขาควายมันก็คือเขาควายอ่า
เดี๋ยวเราไปดูโซนตรงนี้อีกโซนครับ
ครับผม มาต่อจากมหาวิหารที่พี่ดอยแนะนำว่ายังไงต้องมาเป็นที่แรกแน่ๆแล้ว
ครับ ครับ ครับผม
ต่อไปพี่ดอยว่าตรงไหนดีครับเพราะมันใหญ่เหลือเกิน
โอเคก็จริงๆจากมหาวิหารนะครับแล้วก็เดินมาก็จะเป็นวิหารรามคืออธิบายนิดนึงว่าแรงบันดาลใจของอาจารย์ถวัลย์เนี่ยการสร้างอาคารสถาปัตยกรรมเนี่ยบางทีก็จะมี
ครับ
inspire จากเช่นนครวัด
อ่า
นะครับหรือนครธมหรือสถาปัตยกรรมต่างๆถ้าเกิดว่าสังเกตนะฮะทุกอย่างจะวางเป็นเชิงตัดหมดนะฮะเปิดประตูบานแรกเนี่ยจะทะลุไปบานทุกๆบานเลย
อืม อ่าอ่าอ่า
นะครับ อันนี้เราก็จะเห็นแสงแรกนะครับเวลาเราเปิดประตูก็จะ walk flow ไปหมดเลยแล้วก็
อ๋อนี่แสดงว่าเป็นการวางทิศเหมือนเขาพนมรุ้งจริงๆด้วยไม่ได้ว่าแค่ประตูตรงกันอย่างเดียวเหรอครับเนี่ยโอ้โหเพิ่งรู้นะครับเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าอาจารย์ถวัลย์เนี่ยเรียนผังเมืองด้วยจิตรกรรมฝาผนังและผังเมืองตอนปริญญาโทนะครับแล้วก็อาจารย์ถวัลย์สร้างทีละหลังแต่ว่าวางแผนไว้ก่อนตั้งแต่แรกนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ที่นี่จะประกอบไปใน3 generation เป็นวัฒนธรรมไม้นะครับแล้วก็เป็นวัฒนธรรมไม้ผสมปูนแล้วก็เป็นวัฒนธรรมปูนนะฮะก็จะมีลักษณะ3 generation นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านอีกหลังนะฮะที่เป็นหลังแรกๆก็คือหลังนี้เป็นยุคแรกวัฒนธรรมไม้วัฒนธรรมไม้ยุคแรกเนี่ยสังเกต
ครับ
หลังคา ก็จะเป็นเขาเรียกไม้แป้นเกล็ดก็คือทำจากไม้ 100% นะฮะเสาสมัยก่อนเราใช้ขวาน
จามอาถากอือฮึ
ถากเอา สมัยก่อนมันยังไม่มีพวกแบบเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ เราก็ใช้แบบนี้หลังเนี้ยอายุประมาณเกือบ50 ปีละ
อืม
บันไดก็จะเป็นเสา
ครับ
แล้วก็ตัดเอาอย่างเก้าอี้เขาควายตัวเนี้ยเป็นตัวแรก
ครับ
ๆ ที่เราสร้างสมัยก่อน
อา
วิวัฒนาการก็ยังไม่ซับซ้อนนะฮะ
ใช้เป็น2-3ชิ้นต่อกันนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
น่ารักดีน่ารักดีพี่
เราจะไม่เหลือของที่เหลือใช้เลย
ครับ
แล้วก็อาจารย์ถวัลย์ก็จะอนุรักษ์พวกเครื่องมือเกษตรกรรม พวกอะไรพื้นบ้านอะไรเงี้ยจะอนุรักษ์ไว้หมดนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพาไปดูหลังอื่นๆครับ
ครับ
อันนี้เป็นบ้านข้าบดีเก่าที่เป็น3หลังติดกันเป็นบ้านแฝด แฝด3นะฮะ ก็คืออาจารย์ถวัลย์ก็จะซื้อไม้เก่ามา แล้วก็มาประกอบสร้างแล้วก็ decorate ลายต่างๆ
อืม
อันนี้คือลักษณะล้านนา 100% เลย
อย่างนี้จะเรียกคนไทยเรียกแบบคุ้มเจ้าหลวงอะไรประมาณอย่างนี้ไหมครับผม
อารมณ์ประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นเลยครับ
อา
แล้วก็อาจารย์ถวัลย์บอกเสมอว่าอย่าง body ของควายเนี่ยฮะ
ครับ
มันเป็นถอดแบบมาจากสถาปัตยกรรมแบบล้านนา
อะฮะ
คือตัวควายก็จะเป็น body ของบ้าน สี่เสาสี่ขาทั้งสี่ของควายก็จะเป็นเสา
ก็เป็นอาขาหน้าอา
ใช่ แล้วก็หลังคาลักษณะแบบเนี้ย แล้วตรงกาแลก็คือเป็นเขาควาย ลักษณะแบบเนี้ยก็จะถอดแบบออกมาเป็นจากตัวควาย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงมีลักษณะของควายอยู่ที่บ้านเยอะ <coughs> นะครับ
ครับ
แล้วก็หลังนี้ก็จะเป็นยุค generation ที่ 2 ที่มีลักษณะของปูนเข้ามาผสมแล้วนะครับเป็นบ้านยุคที่
อาๆครับ
2 ก็จะมีเครื่องทรงมี ช่อฟ้ากาแลใบละกา แล้วก็อย่างพวกหางหงส์อะไรพวกเนี้ยอาจารย์ถวัลย์ก็จะดีไซน์ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะตัวของอาจารย์ถวัลย์เองฮะจะไม่มีที่อื่น
ใช่ๆเป็นอัตลักษณ์ อย่างมากเลยสวยครับผมครับ
ครับ แต่ก็ต้องหมายความว่าก็ต้องเรียนรู้ในเรื่องของ
เฮ้ย
แบบ basic ก่อน หลังจากนั้นก็ถึงจะเอามา apply เป็นของตัวเองได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
อันนี้เราก็อยู่กันตรงวิหารมุกนะฮะ คือบ้านโซนเนี้ย ถ้าเกิดเปิดประตูเนี่ยมันจะทะลุกันไปจนถึงข้างหลังเลย
อา
นะฮะยาวเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เราเอาไว้รับรองเจ้านายชั้นผู้ใหญ่นะฮะหรือเชื้อพระวงศ์อะไรเงี้ยเราก็จะเอาไว้
ครับ อื ม
รับเสด็จตรงนี้นะครับ อย่างงานบางชุดอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าสังเกตคืออันนี้จะเป็นงานพม่า
อะฮะแต่
นะฮะแต่ข้างบนนี้เป็นอาจารย์ถวัลย์
อันนี้เป็นของอาจารย์ถวัลย์ดี
ของอาจารย์ถวัลย์ใช่ใช่ครับ
เขาเรียกอะไรนะครับ drawing ก่อนดีไซน์ก่อน
ดีไซน์ drawing ก่อนอาจารย์ถวัลย์จะวาดเท่าจริงฮะวาดเท่าจริงเสร็จแล้วเราก็จะมีทีมงานที่แกะก็คือจะทำอยู่ที่นี่เลย
อะฮะ อะฮะ อา
เรามีทั้งช่างปูนช่างไม้ช่างแกะช่างปั้นมีครบทุกช่างเลย
อา
ก็ทำงานกันตลอดเวลา
ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุน ช่างในทุกรูปแบบจริงๆนะพี่ดีจริงๆอืม
ใช่ครับ เรายังคงความมีเอกลักษณ์ของโบราณนะครับ ทุกอย่างใช้แบบเครื่องมือแบบโบราณหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นอาคารมุก อันนี้จะเป็นห้องเสวยครับ
อะฮะ
เวลา
ครับ
เจ้านายมาก็จะให้เสวยตรงนี้
อา
เพราะตรงนี้จะพวกสัตว์ขนอะไรจะน้อยที่สุดนะครับ
อืม
แล้วก็โซนตรงนี้ก็เหมือนกันครับ <coughs> โซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนไว้รับแขกเหมือนกัน
ครับ
ก็จะเป็นโต๊ะมุกพวกชุดจีนอะไรเงี้ยครับ อันนี้อาจารย์ถวัลย์ก็ เลือกที่เป็นมังกรเพราะว่าผมเกิดปีมะโรงแกก็เลือกให้เป็นมังกรแบบนี้ครับ เนี่ยฮะถ้าเกิดว่ามองจากหลังเนี้ยมันก็จะทะลุกันหมด
ก็เปิดโฟลว์ไป
ใช่ใช่ครับ
ถึง
วิหารพระนอนตรงนั้น
อันนั้นต้องเป็นวิหารพระ
ใช่ครับ
ครับผม
ไอ้ควายโยกเนี่ยอันนี้ผมก็ดีไซน์ขึ้นมา
ครับ โอ้นี่ผมเพิ่งเห็นน่ารักจังเลย
เดี๋ยวพาไปดูครับ ควายโยกเนี่ย
โอ
อัน้นี้เป็นโปรเจกต์ ผมทำขึ้นมาเนี่ยอันนี้ถวายสมเด็จพระเทพไปคู่หนึ่ง
ครับ ครับ
เป็นควายที่ได้ขึ้นพระตำหนักดอยตุง
โอ้โหสุดยอดพี่
ผมเอาไปถวาย สมเด็จพระเทพแล้วก็อันนี้จริงๆอ่ะเราตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อเอาไปแลกชีวิตควาย คือมูล
ยังไงอะพี่
หมายความว่า
อ่าฮะ
อันนี้ผมกะว่าจะทำสัก100 ตัว
ครับ
ตัวละ 30,000 เราก็เอาไปแลกหมายความว่าก็คนจ่าย
อ่าฮะ
30,000 แล้วผมเอา 30,000 เนี่ยไปแลกควายเป็นๆออกมา
ก็เอาไปซื้อ ครับครับผมครับ
อะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าทำเป็นโปรเจกต์ควายโยกขึ้นมา
แล้วได้ทำไหมพี่โปรเจกต์นี้ครับ
ทำออกมาแต่ว่ายังไม่ได้ launch เป็นเรื่องเป็นราวครับแต่ก็มีความรู้สึกว่าอยากให้มันทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้
อ๋อ โอ้โหมัน
enjoy เพราะเราเคยเห็นแต่ไม้โยกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เยี่ยมมากเยี่ยมที่สุดเลยพี่โอ้โห
พี่เต้ลองนั่งดูครับนั่งได้จริง
โอ้โหเกรงใจครับแหม
นั่งเลยนั่งเลย
ครับแล้วตัวนี้ผมเอาก่อนเลยนะพี่จอง
เอา
เป็น
มันโยกได้จริง
ลิสวันเลยนะครับผมครับ
โยกได้จริงเห็นไหม นี่ผมกันไว้ให้หน่อยนะ
เห็นไหมครับ
อันนี้โยกได้จริงฮะ
โอ้โหครับ ต่างชาติชอบแน่นอนเรื่องควายนะครับ
นี่ฮะ chandelier เขาควายครับ แล้วก็พวกไอ้นี่ฮะ
ครับ
ของพวกนี้อาจารย์ถวัลย์ก็อนุรักษ์ไว้หมดเลยเพราะเดี๋ยวนี้ไม่เห็นละ พวก
มันสูญสลายไปหมดได้อย่าง
ใช่ฮะ
ฉลอมใหญ่ๆอะไรใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูไฮไลท์ครับ
ครับวันนี้เดี๋ยวมีได้ดูไฮไลท์ครับผมครับพิเศษครับพิเศษ